ตระกูลฮุนเนี่ยครับไม่กล้าที่จะไปซ่ากับเวียดนามนะครับแล้วทำไมเขมรถึงไม่กลัวไทยนะครับจริงๆประเทศไทยนะครับถ้ารบกันจริงๆเนี่ยครับระบดขยี้เขมรได้อย่างสบายเลยเขมรไม่กลัวไทยเพราะว่าเขมรมีผลประโยชน์ร่วมกับนักการเมืองไทยครับแน่นอนครับเขมรเนี่ยครับ เกี่ยวดองกับตระกูลชินวัตรครับทักษิณกับฮุนเซนนะครับจูบปากกันครับคุณก็จะเห็นว่าทักษิณเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นพ่อค้านะครับเรื่องผลประโยชน์เนี่ยก็คือจะต้องมาก่อนนะครับฉะนั้นทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยก็มองเห็นแล้วล่ะว่านี่แหละพื้นที่ทับซ้อนนี่แหละมีแหล่งพลังงานอันมหาศาลอยู่ถ้าอย่างนั้น ขุดกันขึ้นมาพัฒนาด้วยกัน แล้วก็แบ่งรายได้กัน จะดีไหมเหมือนยุคโบราณเลยครับ ต้องมีการเกี่ยวดองกันใช่ไหมครับ ระหว่างเมืองกับเมืองลูกสาวของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือว่าเจ๊แดงเนี่ยครับก็ไปแต่งงานกับนักการเมืองเขมรเครือข่ายฮุนเซนครับเห็นไหมครับทักษิณออกจากเรือนจำฮุนเซนก็มาเยี่ยมนะครับวันเกิดของฮุนเซนทักษิณก็ไปหาเอาเป็นง่ายๆครับตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเนี่ยมีความเกี่ยวดองกันครับฉะนั้นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยครับจึงเป็นสิ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยต้องการให้มันเกิดขึ้นเมื่อมีการเจรจานะครับทั้งสองคนจะแบ่งกันทักษิณไม่สามารถแบ่งในแง่ของประเทศไทยได้ แต่มีการลงทุนกับเขมรนี่แหละครับคือขุมทรัพย์ของสองตระกูลครับฉะนั้นเวลาเขมรรุกเข้ามานะครับของเราก็จะบอกนี่ไงเดี๋ยวตาม MOU เดี๋ยวเราใช้กรอบของ MOU ในการเจรจาแล้วก็ปล่อยเขาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาถอยไปก่อนนะเดี๋ยวเจรจาใหม่ลุกขึ้นมาถอยไปก่อนนะเดี๋ยวเจรจาใหม่เห็นไหมครับนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่มันอยู่เบื้องหลังครับไม่ใช่เฉพาะทักษิณอย่างเดียวนะครับที่เขมรเนี่ยมีผลประโยชน์ด้วยนะครับลุงตู่เรานี่แหละนะครับลุงตู่และบุรพาพยัคฆ์นี่แหละเขมรก็มีผลประโยชน์ด้วยครับต้องทำความเข้าใจกับกองกำลังบุรพาก่อนนะครับบุรพาพยัคฆ์เนี่ยครับดูแลพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกและชายแดนตะวันออกนะครับซึ่งมีพรมแดนเนี่ยติดกับเขมรเนี่ยครับยาวมากนะครับคุณคิดดูนะครับเอาแบบไม่ต้องโลกสวยนะครับ เขมรต้องการใช้ของไทยทั้งหมดถูกไหมครับมีของไทยที่ออกไปเขมรทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะครับคุณคิดดูสิครับในว่าจะเป็นน้ำมันเถื่อนของเถื่อนอะไรเถื่อนคุณคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยครับเขาไม่รู้เหรอครับว่าไปยังไงเขาจะปล่อยให้ไปเฉพาะตามด่านอย่างเดียวแหละครับไม่ต้องโลกสวยครับเอาเป็นว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับก็แบ่งกัน มาตั้งนานอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ที่เคยคุมกองกำลังบุรพาพยัคฆ์นะครับก่อนที่จะมาสถาปนา ตัวเองจากการยึดอำนาจเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความใกล้ชิดกับเขมร นะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าสมรู้ร่วมคิดในการขนของเถื่อนนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม ชี้ให้ฟังว่ามีความใกล้ชิดกับเขมร ฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วทางฝั่งทหารไทยนี่แหละ โดยเฉพาะบุรพาพยัคฆ์นี่แหละไอ้3คนนี่แหละสนิทกับเขมรครับ ดูได้จากอะไรครับ ดูได้จากหลังจากที่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยได้เคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของกรณีพื้นที่ทับซ้อนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ในการปักหมุดที่เขมรเนี่ยล้ำเข้ามา คุณวีระสมความคิดเนี่ย ก็ได้ไปยังพื้นที่ทับซ้อนนั้นนะครับ ว่ากันว่านะครับมีผู้ใหญ่จากกองทัพไทยเนี่ย โทรไปบอกให้ทหารเขมรเนี่ยจับตัวคุณวีระเอาไว้เลย กับคณะ คนที่สารภาพก็จะได้สารภาพว่าลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่เขมรนะครับแต่คุณวีระไม่ยอมคุณวีระจึงโดนขังอยู่ในคุกเขมรหลายปี เมื่อมีการปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยครับทางชุดลุงตู่เนี่ยก็อยากจะได้คะแนนนิยมจากคนที่ไม่ชอบของคุณทักษิณนะครับ ก็โชว์ power ครับ ยกหูกันอยู่ๆคุณวีระยังไม่ได้พ้นโทษครับได้รับการปล่อยตัวมาก่อนกำหนดครับก็หวังว่าคุณวีระกลับมาแล้วเนี่ย ก็จะได้มาเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทครับแต่เผอิญคุณวีระแค้นครับเพราะว่าเท่ากับว่าโดนผู้ใหญ่ ที่มีมากบารมีของไทยเนี่ยส่งไปอยู่ในคุกของเขมรเห็นไหมครับนี่คือความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดกันเฉกเช่นอะไรครับเฉกเช่นเรื่องของชิงชิงครับชิงชิงที่เป็นดาราจีนที่โดนคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับเอาไปอยู่หลอกไปนะครับเมืองไทยโทรศัพท์แป๊บเดียวคืนเดียวส่งคืนมาเลย อ่ะถ้าอย่างนั้นกรณีคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับหรือว่าทุนจีนเทาถ้าเกิดว่าเจ้าที่รัฐไทยไม่รู้เรื่องด้วยในการส่งคนข้ามแดนไปจะเข้าไปเอาตัวมาได้ยังไง ในหลาย ๆ กรณีเห็นไหมครับนี่ก็เช่นเดียวกันครับกรณีของคุณวีระกับเขมรก็เป็นเช่นเดียวกันครับแล้วทำไมในยุคของรัฐบาลลุงตู่เนี่ยเขมรถึงไม่ได้รุกเข้ามาในเรื่องของพื้นที่เนี่ยเยอะมากครับจริงๆครับไม่ว่ารัฐบาลไหนครับก็อยากทำธุรกิจกับพื้นที่ทับซ้อนทั้งนั้นครับแต่รัฐบาลทหาร มันทำไม่ได้ครับมันมีข้อจำกัดอยู่ไงครับมันทำไม่ได้เพราะมันเป็นทหารเนี่ยเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จึงเบรกเอาไว้เพียงแต่แค่นั้นนะครับเพราะว่ามีการเข้าไปเจรจา มีการไปดูแล้ว แต่ดูแล้วน่าจะเป็น issue ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียให้กับรัฐบาลแน่นอน ก็จึงโฮเอาไว้อยู่ประมาณแบบนั้น พอยุคของลุงตู่จบไปมีการเลือกตั้ง รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเข้ามารัฐบาลเพื่อไทยเข้ามา เรื่องเหล่านี้จึงเป็นการเริ่มต้นกันมาอีกครั้งนะครับท้ายสุดนะครับผมมีเรื่องที่ให้พวกคุณลองคิดกันดูนะครับอย่างกรณีปราสาทตาเมือนธมเนี่ยอยู่ถ้าเกิดว่าเขมรเข้ามาขุดสนามเพลาะในไทยนะครับถ้าเกิดได้เป็นเวียดนามครับเขาจะสั่งให้ถอนทหารไหมครับถ้าไปทำแบบนี้ในเขตแดนเวียดนามเนี่ยผมว่าเวียดนามล่อไม่หยุดเลยแหละล่อจนต้องขอเจรจาเลยแหละไม่ใช่เหมือนประเทศไทยครับผมเข้าใจนะครับทหารทางภาคที่2อึดอัดนะครับแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรามันมีเบื้องหลังกันอยู่ครับนี่แหละครับก็คือ กรณีของทำไมเขมรเนี่ย ซ่ากลางเคลมประเทศไทยแต่ไม่ไปเวียดนามและประเทศอื่นๆมันก็มีเบื้องหลังอยู่ด้วยประการฉะนี้แหละครับ